ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ เมื่อลูกมีอาการแพ้นะครับ ลักษณะผื่นจะเป็นเหมือนในรูปนี้นะครับ จะเป็นรอยนูนขึ้นมา แล้วรอบๆของผื่นที่เป็นรอยนูนนะครับ จะมีขอบที่เป็นสีแดงๆครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ลิก้าเป็นครับ จะเป็นตามผิวหนังด้านหลังด้านข้างนะครับ หน้าอกแขนขาเราจะพบเป็นผื่นแบบนี้ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะหายเองโดยเอาขี้ผึ้งหรือแซมบักเนี่ยทาแต่ก็ไม่หายนะครับ เนื่องจากว่าลิก้าไปพักในพื้นที่หนึ่งที่มีเหมือนเป็นไรฝุ่นครับ เราก็เลยไปคุยกับเภสัชนะครับ เภสัชกรท่านหนึ่งนะครับ ท่านได้แนะนำยาที่ชื่อว่า Aerius Syrup นะครับ 60 ml นะครับ ซึ่งเป็นยาสามัญนะครับ ที่มีชื่อ ที่เรียกว่า Desloratadine นะครับ 0.5 มิลลิกรัมนะครับ ต่อมิลลิลิตร ก็เป็นยาที่เรียกว่าเหมือนเป็นยาแก้แพ้ครับ ซึ่งสามารถใช้ การรักษาเมื่อมีอาการแพ้มีน้ำมูกไหลจามคันคอ แก้แพ้แก้ผื่นคันนะครับ ทานครั้งละ 2.5 มิลลิลิตร วันละ 1 ครั้งนะครับ ก็เป็นยายาหนึ่งที่เรียกว่าพอลิก้าเขาเป็นผื่นแบบนี้ แล้วเราให้เขาทา ไม่ใช่เขาทาครับ ให้เขาทานนะครับ ก็ 2.5 นะครับ ที่เป็น 2.5 มิลลิลิตรเนี่ย มันจะมีเหมือนเป็น syringe มาให้นะครับ รู้สึกคุณแม่เขาเก็บไปละ เก็บไปล้างแล้วนะครับ ลักษณะขวดจะเป็นแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมแค่แลกเปลี่ยนเรียนรู้เฉยๆนะครับ ก็ควรที่จะเอารูปแล้วก็อาการคันไปให้เภสัชกรหรือพบแพทย์น่าจะดีที่สุดนะครับ นี่คืออาการที่ลิก้าอยู่ดีๆ เขาก็ เป็น ผื่นแบบนี้ครับ ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในช่องของลิก้านะครับ ก็เป็นยาที่เป็นลักษณะเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะครับ น้ำหวานเป็นลักษณะที่เป็นน้ำนะครับ เป็นไซรัป แต่ตอนลิก้าเป็นเนี่ยจะมีอาการอยู่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเขามีอาการไข้ด้วยนะครับ เราก็ให้เขาทานเป็นพาราเซตามอลที่เป็นไซรัปเหมือนกันนะครับ เป็นไทลีนอลตอนแรกเนี่ยให้ใช้อีกยี่ห้อหนึ่งแล้วไม่ค่อยหายนะครับ พอใช้ไทลีนอลน่าจะแรงกว่านะครับ ก็เป็นยาที่เรียกว่า ใช้เมื่อ ลูกมีอาการไข้ร่วมด้วยนะครับ แต่ถ้ายาที่เกี่ยวข้องกับผื่นคันแก้แพ้นะครับ ก็เป็นยี่ห้อนี้ แต่เขามีคำเตือนอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นก็คือว่า ในกรณีที่เด็กต่ำกว่า 6 เดือนเนี่ยไม่แนะนำนะครับ แต่ลิก้าเนี่ย1ขวบ8เดือนนะครับเขาเลยสามารถใช้ได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งข้อมูลที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ